โอ้ยจุ่มเลย
บอก
ครับสวัสดีครับพ่อกับแม่ทั่วมื้อนี้มากินลูกชิ้นครับกับน้องแอร์ยามคืนน้องแอร์ชวนกินก็เลยอยากกินลูกชิ้นเนาะลูกเนาะมื้อนี้เนาะ
เออช่วงกินอ่ะ
เอา ก็เลยมากินลูกชิ้นครับกับลูก สามคนนะครับมื้อนี้
แกง
ครับน้องแกนน้องแกน
เมื่อที่กินน้ำ
นี่ครับมื้อนี้กินน้ำแดงครับ
โอ้ย ปากโป้งเลย
สองวัน วันนี้วันอะไร วันอังคารใช่ไหม
ตั้งคางปุ๊บเออ คาง
เริ่มเดินแรกบอก
ไปโรงเรียน
น้องแบบเมื่อหัดเลย
อ๋อกับโรงเรียนเนี่ยเขาปิด หอวันที่หา แต่ปีไปหอดหอวันที่สี่คือกัน ดูหูว่าวันเนี่ย
มา
เอามามีหู ไปจิ้มน้ำจิ้มไว้แล้วแต่ อุ้ยทะลุ วิธีกินลูกชิ้นแบบใหม่เลย
ไป
จอให้มันเป็นหูแล้วก็ จิ้มน้ำจิ้มใส่
เฮ็ดได้ไหม เนี่ย
ตรงนี้ แล้วก็จะพุ่งออกมาเต็มเลยนี่ เนี่ย เห็นนางเห็นตักนาง อือ
ไม่รู้
อือ อ้าวฮ้อน
ลูกศิษย์ภูเขาไฟ อยากกินเขา อยากกินอะไร
หลวกปอ
หอยน้ำซองมันเพลงเหรอ
น้ำ น้ำน้ำ
สองลูก
เอาแม่ไปอาบน้ำแล้ว หอม
ว่าไอ้เรื่องเงิน ไม่มาเปิดเมื่อไหร่บ่ลูก
เปิดวันวันพุธ หรือบนช่วงโรงเรียนเลยนะ
โอ้แม่แม่ อืม
ซัวซัวเสียหัววันที่สี่นะโดนเลย
อืม
ได้เลยสบายเพราะว่าไม่มีการบ้าน มื้ออื่นเห็นหมู่คงสิกอดกัน
<laughs> จะมือจะมือวะ
สิ หลายมื้ออยู่ซั่วสิเห็นกันเลย
อืม
คงสิบ่กอดกันใช่บ่
อ่อนแล้ว
คิดฮอดหมู่
เด็
ยัง ไปเล่นนำกันม่วนซุมื้อเนาะ เว้าภาษาลาว
อืม มา
เว้าภาษาลาวถึงเว้าภาษาไทย
ม่วนเนาะโรงเรียน
ตอนพักเที่ยงมื้อนั้นหมู่หมู่แอกำลังเล่นเรื่องตลกอยู่หมู่ตกชิงช้าเนาะ
มา
สู้เอหัวว่าซั่น
<laughs> ว่าแล้ว
น้องน้อง
กินลูกชิ้นครับมื้อนี้
แจะ
แซ่บบ่ลูก
แจะ
อืม
แม่คือถอดให้ลายเหรอวะ ยกปาก วันที่
อันอันนี้ยำปากแย่ๆอยู่
วันที่หาวันพระ
ติดได้บ่บ่ได้
พ่อวันที่หาวันพระ
บ่ลูก อัน
อยากให้หอดวันศุกร์ไวๆเหมือนโอ๊ะไก่สิหอดแล้วเข้าไปวัน
ไปมื้ออื่นก็อีกสองมื้อสามมื้อ
พุธ อีกสองมื้อ
ตั้งใจเรียนตัวลูกจะได้เป็น เจ้าคนนายคนต่อไป
ถ้าถ้าอยากขึ้นมหกครูครูจะให้ไปสอบว่าเป็นอีหยังสิได้เป็นครูสิได้เป็นอีหยัง
อืม แบบ
นั่นหมู่เอบอกว่าถ้าได้สอบเป็นครูถ้าสอบแล้วถ้าครูบอกว่าได้เป็นครูแห่งดีเพราะว่าเขาอยากเป็นครูอยากเป็นคุณหมอ
เออ แม่นครู เพราะว่าเป็นอิหยังก็ดีลูกว่าจะเป็นคนดี เป็นหยังก็ได้ ว่าจะเป็นคนดี
ครูคือมีหน้าที่สั่งสั่งสอนเด็กน้อย
แม่นครูน่ะมี เอ่อแม่น
หน้าที่สั่งสอน
เออนั่นที่ต้องสอนอย่างเดียวครู
แต่คุณหมอมีหน้าที่รักษาคนไข้
ได้บุญพร้อมเลยลูก หมอดีก็มีหมอ หมอบ่ดีก็มีคือกันอืม แล้วแอต้องแออยากเป็นหมอแอต้องเป็นหมอดีๆที่ดี ดีรักษา
จักสิ
แอเป็นหยังซะแออยากเป็นหยัง
เป็นหมอยังหมอ อยากเป็นแบบ
หมอหยัง
ไม่ได้อยากเป็นหมอทำฟันอยากที่จะก็อยากเป็นหมอทำฟันแต่จะเอารักษาคนไข้
บ่ เออรักษาคนไข้พอ
อยากไปดัดฟัน
อืม
ดัดฟัน
อืมดัดฟันพอได้ดัดให้หรอก
เอ๊ะ
พอได้ดัดให้ พอมีลวดอยู่
จะจุ๋ย ส่วนมากเขาจะเอาเลี้ยงมาฟอยเชียว
นะ แอบ ง่ายกว่าน้ำดาดลูก
แม่บอกว่าหาเงินได้เองจังเฮ็ดเองจังไปขอพ่อแม่
บ่ อืม เดี๋ยวให้อะไร
เอาลวดมาเฮ็ดลงสันนี้
บ่
เอาเล็กเขาเอาเล็ก
อันนี้เลยอยากดัดพันน้ำเขาอยู่บ่เลยไหม
พ่อจะให้น้องเป็นหยังให้น้องเลือกเอาเองแบบว่า
เป็นยังไงว่าจะเป็นคนดี
แกอยากเป็นหยังอะ
เป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีใช่ไหม
ถ้าเขาเฮ็ดดีที่สุดผู้ ผู้ที่ดีใจก็คือ พ่อแม่
ถูกต้องลูก
ถ้าเขาทำผิดก็คือผู้เสียใจคือพ่อแม่คือกัน
คือกัน
รวมถึงผู้ที่เออ
อยู่ใกล้ชิดเจ้าของมันก็ เออมันก็ต้อง
เอื้อม แกตกใจ อยากกินน้ำเอื่อยบ่น้ำตาน้ำลายไหลแล้วเนี่ย กันจะน้ำลายไหลแล้ว
เราเป็นยังไง ขอให้เป็นคนดีเป็นอะไรก็ได้ ว่าแต่เราต่อสังคมกับพ่อแล้วลูก
แอบว่าแอบบอกมักทหารทหารแล้วว่ามันเสี่ยงเกินไป
บ่เป็นยังก็ได้ เนี่ยก็ต้องรับใช้ศาสตร์เหมือนล่ะลูก เนี่ยก็เสี่ยงเหมือนเพื่อน
โอ้อยากว่าเป็นคืออยากเป็นคุณหมอ
เป็นยัง
คุณหมอสวย
บ่
เพราะว่าคุณหมอขาวเลยค่ะเนี่ย
แอร์ต้องสวยก็แอร์ได้พอเนาะแอร์ต้องสวยก็
ใจบ่
เนี่ย
จมูกแห้งบ่มีอยู่
อืมจมูกจมูกพ่อมีเลยอืมแล้วจมูกน้องก็มีจมูกก็มีอันนี้ก็บ่มี ไม่มีตักทนเลย <laughs> ไม่มีตักทนเลย จมูกก็ไม่มีนี่เออ
หยิบเหนียวเหนียวเลย
เนี่ยนะเออเป็นยังไปหาพี่เป็น
อยากไปหาอยากมาหาเลยสิ
อืมอืม
โอ้ลิ้นห่อนหมดแล้วนี่
เป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดี
เอาพ่อ
ต่อสังคม
ปลาชนะไปเงียบใส่
ไหน
จ้านาทีแล้วคะคุณเมย์เอาไปแล้ว บอกกัน จ้านาทีแล้ว
อืม มึงมึงลูกเจ้าเนี่ยปากตาตาตา
<laughs>
อืม
กลับมาที่
เนี่ยปากตาตาตาอีนี่เนี่ยอยากกินนั้นน้ำเขาอืม อันนี้เป็นอะไรลูกนี่เป็นอะไร
แอว่าน้องอยากเป็น
เป็นนะ ว่าคนละอย่างเอาเป็นคนละอย่างน้องแอร์เป็นคุณหมอน้องแอร์ต้องเรียนหมอ น้องแอร์ต้องเรียนหมอ
ถ้าสมมุติแอ
แต่โอ้แต่เหตุการณ์บ้านนี่ขี่กันนะแอร์เอ้ย เนี่ย
แต่ว่า พ่อแต่แอว่ามหกน่ะถ้าแอได้เป็นสอบภาคสมมุติแอได้เป็นครูก็อาจจะ
โมหกยังไปสอบครู
บ่แม่น หมายถึงสอบเป็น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 
เป็นนาง
เป็นแบบเป็นท่าหมายที่ไหม
อืม ถ้ามันจริงแล้วมหกมันบ่มันบ่มีอย่างในมหกลูก มันมีอย่างไร
มันมันอาจจะเป็นแบบปริญญาก็ได้ถ้าต้องสอบเป็นแบบแบบ
มันมีแต่ปริญญาใจเท่านั้นเดียวมหก เนาะ
ปริญญาใจ บ่เคยได้ยินเลยมาของปริญญาใจ
อืม
เอ๋ยังบ่รู้หยังเลยรู้แต่ปริญญาแบบพวกปริญญาเอกนี่วะ
เออนั่นแหละ
เอ๋รู้แต่
แต่ต้องเรียนแอร์ต้องเรียนจบด้วย
แม่เรียนจบแค่มหกพ่อเรียนจบมอะไร
พ่อ น้อยพ่อปริญญาตรีแนวตายแม่เจ้า
ปริญญาตรีเอา
แม่เจ้าจบวัดนี่เหรอ
จบวัน
มุนหมด
ไป
นี่ไงเอาผ้ามาเซ็ตให้ลูกเลย
ปากมุนหมดเลย
<laughs> เอาอีกเดี๋ยวทัน
แล้วอยู่จะหนึ่งหนึ่งสองสาม
กินให้หมดเลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า เหลืออยู่ยี่สิบห้าชิ้น แอน
กินไม่หรอกเอาแค่นั้น
แอนคือจะกินหน่อย เอ้า อยากกินน้ำมือแม่น้ำ
อืม น้ำแข็งใส่ไปเลยลูก น้ำแข็งใส่ไป
ตอนแอนไปอาบน้ำแม่ของแอร์ค่ะ หนาวค่ะ แกนมองกล่อง
เอากันเป็นได้เห็นว่าให้ลูกมัน
โอ้ อย่าไปเลย
อย่าไปไว้ รถเรียบร้อย
ห่างค่ะ
นั่งนะพี่แอมาลูก
เอียง
ขาเจ้านี่จะเป็นมะในเทนี่เท้าท้าใน เอาเอายังเอายังว่าเป็นหอมมา
พ่อ โรงเรียนตะกี้แอร์คู่ผ้าหลอก
เอามาใส่อีกลูก
เอียง
เอาใส่เต็มแม่น้ำแข็งไหม
โอ๊ย อยู่โรงเรียนเก่าเอตอนแอไปเรียนอยู่โรงเรียนอย่างนะอยู่อนุบาลสาม
เออ
อยู่อนุบาลสามครูพาหลอกอย่างนะความรู้สู่คุณธรรมนำสู่อนาคต อุ้ยจะเอื้อม เอออุ้ย <laughs>
เรายัง
จะเฝ้าเขาเทก่อน
เทก่อน
โอ้ยมือมันเทไปเลย ไปแล้ว
ไปแล้ว มือมัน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 มัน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 ตึงตึงตึง
โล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 พอพอ
พอปะ
เอาไป เฮ้ยเก่งลงหนา
อย่าลืม
เออเข้าได้แล้ว
อ๋อถาม อย่าถามอย่าลืม นั่งก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย